สวัสดีครับนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ เป็นเรื่องของการหาค่าประมาณของทศนิยมจำนวนเต็มหน่วยนะครับ วันที่ 6 สิงหา 2564 นะครับ เป็น วันที่ที่นักเรียนสามารถจะไปดูย้อนหลังจาก เว็บ DLTV นะครับ สำหรับใบงานชุดนี้นะครับ ให้นักเรียน นะครับได้ ฝึกทำนะครับ เรามาดูใบงาน แบบฝึกหัดที่ 2.5 หาค่าประมาณของจำนวนเต็มหน่วยของทศนิยมที่กำหนดให้ 9 9.3 แสดงว่ามากกว่า 9 นั้นเราต้องเขียน ตัวนี้ไว้ 9 นะครับ แล้วก็ จาก 9 เป็นจำนวนเต็มก็ต้องเป็น 10มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ในส่วนย่อยนี้ก็จะมีอีก 10 นะครับ 10 เส้นนั่นก็คือ 9.1 นะครับ ถ้าเราเขียนตรงนี้ ก็เป็น 9.1 9.2 9.3 9.4 9.5 9.6 9.7 9.8 9.9 แล้วก็ 10 ดังนั้น 9.3 อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ นั้น 9.3 ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ ครึ่งอยู่ตรง ครึ่งก็คือ 9.5 นะครับที่แบ่งครึ่ง นั้น 9.3 ยังอยู่ฝั่งนี้นะครับ เวลาเราตอบเป็นจำนวนเต็มเราก็ตอบว่า 9 เพราะว่ายังไม่ถึงครึ่งนะครับเราก็ตอบฝั่ง ก็คือเรียกว่าการปัดเศษทิ้งนะครับเพราะไม่ถึง 9.5 แล้วก็ปัดทิ้งไป ก็ตอบเป็น 9 มาดูข้อ 2ข้อ 2 นะครับ 13 ตัวต่อไป 14 นะครับ ในข้อ 2 มัน 13.74 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง แต่เราจะนับที่จุด7ก่อน 13 ตรงนี้ก็เป็น 13.1 .2 .3 .4 .5 .6 .7 ดังนั้น 13.7 อยู่ตรงนี้ และ 74 อยู่ตรงไหน ก็นับต้องแบ่งตรงนี้อีก 10 นะครับ แล้วก็แบ่งซอยในนี้อีก 10 ช่อง ก็จุด4จุด4ก็อยู่ตรงนี้นะครับประมาณนะครับ ก็เป็น 13.74 อยู่ตรงนี้ ซึ่ง 13.7 มันเกิน จุด5มานะครับเกินจุด5มาฝั่งนี้แล้ว นี่จุด2จุด3จุด4จุด5จุด5อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือครึ่ง นั้น 13.74 มันมาฝั่งนี้ แล้วก็ ปัดขึ้นไปนั้นคำตอบของเราก็คือ14นะครับ ในข้อที่3ก็เหมือนกับข้อที่2นะครับ7ถัดจาก7ก็คือ8ที่เป็นจำนวนเต็ม 7.1 7.2 7.3 7.4 7.5 7.5อยู่ตรงนี้ 7.5 แล้ว 7.56 อยู่ตรงไหนตรงนี้เราแบ่งครึ่งนี่คือ 7.55 ตรงนี้ก็ 7.56 7.56 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นั้น 7.5 แบ่งครึ่งตรงนี้ มันก็มาทางนี้ แสดงว่าเราต้องปัดขึ้น นะครับก็จะได้8นะครับ ต่อไป 0.608 แสดงว่าตรงนี้ต้องเริ่มที่0ตรงนี้ก็ต้องเป็น1นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอะไร 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 0.5 อยู่ตรงนี้ 0.6 อยู่ตรงนี้ เห็นไหม 0.6 608 อยู่ไหนโอ้608 ก็อยู่นิดเดียวนะครับมากกว่า 0.6 ไปนิดเดียว นั้น 0.5 อยู่ตรงนี้ 0.6 อยู่ตรงนี้แสดงว่า มันเกิน 0.5 ไปแล้วนั้นคำตอบของเราก็ต้องเป็น 1ในข้อ5ก็คือ5แล้วก็6 5.1 5.2 5.2 อยู่ตรงนี้ 5.264 อยู่ไหน จุด2 จุด25แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งจุด26อยู่ตรงนี้64อยู่ตรงไหนก็อยู่อีกนิดหนึ่งนะครับ 5.264 ก็อยู่ประมาณตรงนี้ แต่ว่า 5.2 ตรงนี้ นี่ 5.3 5.4 5.5 อยู่ตรงนี้ ครึ่งอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเราต้องปัด เศษทิ้งปัดทศนิยมทิ้งไปนะครับก็คือปัดทิ้งไปเพราะว่าไม่ถึง 5.5 ก็ตอบแค่ 5 นะครับ ข้อที่ 6 9 จาก 9 ก็ไป 10 9.5 อยู่ไหน 9.1 9.2 9.3 9.4 9.5 9.5 อยู่ตรงกลางนะครับ และ 9.4 อยู่ตรงไหน 9.4 ก็ตรงนี้ 9.4 อยู่ตรงนี้นะครับ นั้นเราไม่ต้องไปดูว่า 4 เท่าไหร่ 4 5 7 แล้วไม่ต้องนะครับเราเห็นแล้วว่า 9.4 อยู่ตรงนี้ซึ่งมันน้อยกว่า 9.5 เราก็ปัดทิ้งไปก็ตอบ 9 นะครับ ต่อไป 26 27 26.5 อยู่ไหน 1 2 3 26.1 .2 .3 .4 .5 .5 อยู่ตรงนี้ 26.5 อยู่ตรงนี้ อันนี้ 26.2 26.2 อยู่ตรงไหน 26 26.1 26.2 อยู่ตรงนี้ .2 98 อยู่ตรงไหนนะเราก็ต้องอาจจะขยับมานิดนึงนะครับ98 98 ก็เกือบ 2.63 นะครับ98 อยู่ตรงนี้ 2.6 26 ไม่ใช่ 2.6 26.298 นะครับก็อยู่ประมาณตรงนี้ นะครับถ้าเราหาตำแหน่งประมาณ แต่จริงๆเราดูแค่ 2.62 เราก็รู้แล้วว่าเราควรจะปัดทิ้งไปนะครับทศนิยมข้างหลังตอบเป็นจำนวนเต็มก็จะเป็น 26 นะครับ ข้อนี้113 114 ครึ่งหนึ่ง1 2 3 4 5 5อยู่ตรงนี้นะครับ คือ 113.5 อยู่ตรงนี้ แต่ก็บอกให้มา 113.6 113.6 อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเส้นนี้ 6.01 ก็นิดเดียว แต่ว่า มันมากกว่า 13.5 เวลาเราตอบก็ต้องตอบ1 1 4 114 นะครับ ข้อ 9 ข้อ 10 นะครับนักเรียนลองทำเองนะครับ มาดูตอนที่ 2 ตอนที่ 2 ค่าประมาณของจำนวนเต็มหน่วย เต็มหน่วยก็คืออยู่ตรงนี้ 3.92 3.9 มากกว่า 3.5 เราก็ตอบ 4 นะครับ 44.7 มันมากกว่า 44.5 ก็ตอบ 45 นะครับก็คือปัดขึ้น 65.13 65.13 ยังไม่ถึง 65.5 นะครับน้อยกว่าเราก็ตอบ 60 65 28.5 นะครับถึงครึ่งพอดีก็ตอบ 29 นะครับ 11.4 ยังไม่ถึง 11.5 ก็ตอบ 11 นะครับเราไม่ตอบ 12 เพราะยังไม่ถึง ครึ่งยังไม่ถึงจุด5นะครับอันนี้ไม่ยาก ตอนที่ 3จำนวนในแต่ละข้อเป็นค่าประมาณที่เป็นจำนวนเต็มหน่วยของทศนิยม1ตำแหน่งได้บ้าง6เป็นค่าประมาณของอะไร อย่างเช่น 5.5 5.6 5.7 5.8 5.9 นะครับก็คือจะเป็นค่าประมาณของ6เพราะมันเกิน 5.5 ก็จะเป็นค่าประมาณของ 6 21 เป็นค่าประมาณของอะไรได้บ้าง นะครับ เอามีอีกตรงนี้ข้อ 1 ถ้า 6.1 6.2 6.3 6.4 นะครับ 6.1 ยังไม่ถึง 6.5 เราก็ต้องปัดทศนิยมทิ้งไปก็ตอบ 6 เหมือนกัน 6.2 ก็ไม่ถึง 6.5 แล้วก็ปัดทิ้งไปนะครับก็คือมี 2 ตัวก็คือที่เราต้องปัดขึ้นกับเราที่เราปัดทิ้งไปนะครับ นั้น 21 ก็เหมือนกัน 21 ก็ต้องเป็น 21.1 21.2 21.3 21.4 แล้วก็ตัวที่เป็น 20 20 ต้องจุด5ขึ้นไป 20.6 20.7 20.8 20 20.9 นะครับ ก็จะมีหลายจำนวนนะครับแบบนี้ ในข้อที่ 3 ทศนิยม1ตำแหน่งมีค่าประมาณเป็น 9 มีกี่จำนวน ก็เหมือนที่เราหาเมื่อกี้ตั้งแต่ 9.1 9.2 9.3 9.4 นะครับ 9.5 ไม่ได้แล้ว 9.5 จะเป็น 10 ทันที แล้วก็ 8 8.1 ไม่ใช่ 8.1 ไม่ได้ถ้า 8.1 ก็คือ 8 นั้น 9 ก็คือ 8.5 ขึ้นไป 8.6 นะครับ 8.7 8.8 8.9 มีกี่ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็ตอบมี 9 จำนวน ข้อ 4 ให้นักเรียนทำเองนะครับเขียนทศนิยม2ตำแหน่งที่มีค่าประมาณ 5 มา 3 จำนวน 2 ตำแหน่ง นะครับไม่ใช่ตำแหน่งเดียว ที่มีค่าประมาณ 5 ยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างเช่น 4.1 6 9นะ 4.69 ก็เกิน 4.5 แล้วมันก็ต้องปัดขึ้นไปนะครับ หรือตัวเลขอื่นอีกมีเยอะแยะนะครับ นักเรียนสามารถเขียนได้ เป็นร้อยจำนวนเลยนะครับ ถ้าเราไล่ไป 6.1 6.2 6.3 6.4 ก็แล้วแต่นะครับ 4.69 4.70 4.7 4.81 82 83 ว่าไปเยอะแยะหมดเลยครับ ตัวเลขเยอะมาก นักเรียนก็เขียนมาแล้วกันนะครับ สำหรับ ใบงานชุดนี้นะครับก็ไม่ยากเกินไปนะครับ จะไม่ค่อยมีการคำนวณ แต่ว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการประมาณค่าที่เป็นจำนวนเต็มหน่วยนะครับ ก็ขอให้นักเรียน ทำใบงานนะครับ อย่างตั้งใจอย่างมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ